ห้วยวังโฮนะพี่น้อง เส้นทางเชื่อมระหว่าง บ้านยางนกหอ ตำบลดอนแดงอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีกับ บ้านดงบังนะครับเส้นทางที่จะเข้าไปเมืองไปตาลซุ้มใดเนี่ยครับ น้ำก็ แย่ขึ้นมาแล้วล่ะนะครับ ทางนี้ก็ขาวหมดแล้วนะครับ ทางนี้ที่เป็นธงนะครับขาวหมดแล้วนะพี่น้อง ระดับก็ขึ้นมาแล้วนี่ ใกล้จะขึ้นถนนแล้วเนี่ย แต่ยังบ่ขึ้นถนนนะครับ ว่าท่านถึงท้องสะพานนะ ทางนี้ก็เข้าไปในหมู่บ้านนะครับเขาในหมู่บ้านยางนกหอในตีนบ้านในทางนี้ อันนี้ตีนยางนกหอนะครับ ก็แย่เข้าไปแน่แล้วล่ะ ก็ถือว่ามาไวครับ ถ้าตกลงมาอีกก็บ่แน่ อาจจะ ขึ้นหลายกว่านี้เนาะแต่ว่าทั้งธงดงบังนะครับ ฟังทั้งผลมันจะเป็นแบนดงบังนะติดตรงไปนี่ ทั้งธงดงบังฟังฟังนี่นะครับฟังทั้งนี้นี่ขาวขาวแน่แหละครับ น้ำเขาหลายเติบแล้วนะครับ เบื้องสะพาน สะพานเชื่อมระหว่างบ้านยางนกหอกับบ้านดงบังแล้วก็ ไปตาลซุ้มไปเมืองนะครับเขาในตัวจังหวัดอุบล ก็ใช้เส้นทางทางนี้นะครับเฉพาะทาง ยางนกหอตลาดนงลมเนาะบ่แน่ว่าอาจจะมาทางนี้ก็ได้มันไกลเลยนะครับ น้ำก็ขึ้นมาแน่แหละครับ แต่ว่าท่านถึงท้องสะพานนะครับยังนั่นอยู่แต่ก็หลายอยู่นะพุ่นนะครับขึ้นไปฮอดพุ่นแล้วไปทางพุ่นแล้ว ถือว่าหลายอยู่ครับขึ้นไวอยู่ ทั้งหมดนะครับฮอดพุ่น